จักโลแล้วนี่สองแสนหก สี่ร้อยห้าร้อยกว่าบาท น้ำพริก อยากกินอย่างเงี้ยตอนเขาปิ้งเมื่อเช้าตรงตลาดหลวงพระบาง หอมหอมอยากเชื่อเลยนะครับว่าบ้านคนก็จะอยู่ติดกับเตาเตาเผาอย่างนี้เลยเนาะเนี่ยหลังบ้านเลยนะครับ นี่ก็ ถ้าเพื่อนๆออกมาตอนนี้บ่ายสามโมงยี่สิบสามถ้าเพื่อนๆมานะครับผมบอกให้เลยว่า ถ้าจะไปที่หลวงพระบางครับอย่าออกหลังเที่ยงให้ออกก่อนเที่ยงกำลังจะถามทางพี่เขาว่ารถไทยจอดตรงไหนว่าเป็น เอฟ ซี โรงเรียนพอดีกะ
ครับผมพอตลอดไปเวียงจันทน์กับติดตามครับ
อ๋อ ครับพี่น้องสวัสดีนะครับ อ่า Family ตลอนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับวันนี้เรามาถึง เมืองหงสานะครับประเทศสปป.ลาวก้าม ใกล้ข้ามฝั่งไทยละเดี๋ยวแวะตลาดแวะซื้อข้าวแป๊บหนึ่ง มาดูเนื้อหน่อยเดี๋ยวเผื่อไปกินที่บ้านครับ ลิ้นลิ้นกิโลละเจ็ดสิบพัน โอ้มันพวงใหญ่ดีเนาะ ลิ้นวัวครับ โอ้มันเขาให้แถมแบบอันนั้นมาด้วยเลย ตัดออกไม่ได้หน่อยเลยไปปลายมันเนี่ย มันต้องขายเป็นพวงแบบนี้นะบดเลยบ่ ตัดออกไม่ได้เนาะ เอาเอาไปไป กิโลเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นกีบครับ สองอันนี้น่าไปทำเมนู นี่
บีเอามาข้อเลย
ถ้าเป็นเนื้อแดงโลโลเท่าไหร่ครับ
เส้นสั่งมาเราเจ็ดสิบพันเท่ากัน
เจ็ดสิบพันกันเนื้อเนื้อแดงกับลิ้นราคาเดียวกันเจ็ดหมื่นกีบร้อยห้าสิบสองบาทครับเอาไปหารกับสี่ สี่ร้อยหกสิบ อ่ะ <laughs> นี่เยอะนะของขายเต็มเลยมั้ยครับผมกำลังจะข้ามด่านละก็เลย เอาเนี่ยนะ สักโลแล้วนี่ ปัดโต
เดี๋ยวจะส่งลงไปเจ้า แบบนี้เดี๋ยวผมมากกว่า
บอกเอาเท่านั้นแหละเท่าไหร่สองโลเท่าไหร่นะ สองโลหก
พอดีส่งเส้นเจ้าไก่ส่งโลครึ่ง พันสามโลหรือส่งเส้นสิ
อันอันนี้สองแสน
จะดูเอาหวานน้องกับไข่มา ไข่มันเอาค่ะ
มันจะเลยไหมมันจะลองดู
เอาอันเอามันเอาค่ะ
ตัวเดียวอันเดียวเนาะ ด้วย ซื้ออย่างนี้ข้ามด่านได้ยังเนาะ
ได้เจ้าไม่ทำได้
<laughs>
เขาซื้อไปกันซื้อไปซื้อไปกินซื้อไปทำ
ซื้อไปกินเฉย
เจ้านั่นแหละ อยู่ไทยอยู่ไทยผมว่า
โดย นางคือคนลาวบ่
เจ้าแม่นเลย
<laughs> คือว่าคือคนลาวบ่ นางเหมือนคนลาวได้มามาแล้วบ่อยเนาะก็เลยนางคือคนลาว
มาอยู่ลาวคือคนลาว
มาอยู่ลาวคือคนลาวพอแล้ว กินมาหมดแล้วนะ เท่าไหร่อีก
บ่ได้ซี่ทำไมเดียว เอาซีนถ้าเป็นซี่บ่ไอ
โอ้มันก็สิหลายอันตอนนี้เท่าไหร่นะเป็นเงินจับกีบแล้วสองแสนหก สี่ร้อยห้าร้อยกว่าบาทอืมก็มันก็ได้เยอะอยู่นะ
เจ็บ
อื สองแสนหกครับเดี๋ยวจะยังจะกลับไทยแล้วใช้เงินให้ให้มันใกล้ๆหมดหน่อย <laughs> แม่ค้าบอกให้ไปซื้อเขาพูดเป็นภาษาลาวนะไปซื้อควายลาวหน่อย ไปซื้อไปซื้อเนี่ยเนื้อเนื้อเนื้อควายลาวเขาบอกเนื้อควายลาวไปซื้อควายลาวหน่อย อ่ะก็แวะตลาดหงสาครับเนื้อไม่แพงลิ้น กิโลละร้อยห้าสิบสองบาทเอาไปหารเอาไปหารกับสี่ร้อยหกสิบผมแลกเงินมาสี่ร้อยหกสิบไง อ่ากิโลละ ร้อยห้าสิบสองบาทเองครับบ้านเรามันกิโลสองร้อยเจ็ดสิบนะอ่าก็ถูกอยู่เดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวแล้วไปกินไปนั่งกินน้ำพริกกับปลาปิ้งในรถหน่อยหนึ่งเพราะว่าผม เมื่อเช้าซื้อปลาโจกปลาโจกปิ้งแล้วก็มีน้ำพริกมาก็เอาแต่ข้าวเหนียวหน่อยเดี๋ยวกินไม่เยอะตอนเที่ยงนี้แต่ว่านี่ก็ฟิตไว้ ใส่ตู้เย็นเย็นๆไว้เลยเดี๋ยวเกิดไปกินกันละเล่ก็ได้ครับ หนังหนังนี่ถุงเท่าไหร่ครับ
เท่าเดียวกัน
ถุงนี้
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
เก้าพันนั่นสิบพัน
อืม อันนี้ทอดแล้วนอนอย่างนี้นะ
เออทอดแล้ว
ทอดแล้ว
อันบ่ได้เอาไปทอดเอาทอด
อืม โอเค ซื้อข้าวเหนียวก่อน ซื้อข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวจังหน่อยครับ น้อยสุดเท่าไหร่
ห้าพัน
อ่า กินมาหลาย ตอนเที่ยงกินข้าวเหนียวหลายมันง่วงนอน ห้าพันกีบสิบบาท นี่ ข้าวแรมฟืนครับ มันผัดหมี่นี่มีน้ำปูแล้วเนี่ย นี่ที่น้ำปูนี่คั่วหอย คั่วหอยอันนี้น้ำพริกน้ำนี่น้ำพริกน้ำปูเหรอฮะ
เจ้าเจ้า
อ๋อที่นี่ก็กินน้ำปูเนาะแจ่วน้ำปู
กับเกียงนอน
อืม
ฮันละมากูบ่อยากไป
นี่สิบบาท ร้อนๆเลยครับเนี่ย
ไปน่ะบ่ตุ้ยหัน ว่านี่ไอ้เกตแทยาสวนอยู่อันนี้สวนหันไปกับ
เลยขอบคุณเข้าใจ ไปเดี๋ยวรีบเอาเนื้อไปแช่ครับ
แม่ทุ่มแรงไปอย่างไปบ้านบัดเดียว
ก็เป็นตลาด ตอนนี้ประมาณบ่ายสองเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะไปทำเรื่องเอกสารข้ามลาวต่อ ข้ามไทยครับ คงไม่ติดขัดอะไรนะรอบนี้นะทริปนี้นะมาคนเดียวด้วย อ่า ไปเดี๋ยวไปกินข้าวตั้งกล้องกินข้าวในรถแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเดินทางเลยครับ พยายามทำเอกสารให้มันเสร็จก่อนไวๆ น้ำปูพี่น้องน้ำปู แต่ซื้อผมซื้อมาจากหลวงพระบางเยอะเลย อืมปลาไหล ปลาไหลกับหอย
คือก็หอยเลย
เลยเฮ็ดดีดีหอย ครับมันมันอาจจะมีตลาดเย็นอาจจะเยอะกว่านี้แต่ว่าตอนนี้มันกำลัง บ่ายโมงอยู่ครับเดี๋ยวไปกินข้าวในรถแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเดินทางกันเลยมาแล้วครับ ฮึบ เดี๋ยวกินข้าวหน่อย นี่ ลิ้นวัวสองโลสี่โลอ่ะ ปึ๊บ สั่งลบยี่สิบองศาหมดเลยครับเย็นเจี๊ยบอ่ะตาแข็งฟิตฟิตหมดละ นี่ เนื้อวัวลิ้นวัว ปิดเลย ซื้อมะกอกมาด้วยจากลาว กิโลสามสิบบาท เผื่อไปตำส้มตำครับมันเป็นมะกอกสดนู่นไอ้ป่าปิ้งกับน้ำพริกเรียนอยู่ในนู่นพี่น้องขากลับกินไม่รู้ครับน้ำพริก อยากกินอย่างเงี้ยตอนเขาปิ้งเมื่อเช้าตรงตลาดหลวงพระบาง หอมหอมก็เลยอยากกินอันนี้เป็น ปลาโจก ปลาโจกน้ำโขงครับเขาย่างชิ้นละสิบพันกีบชิ้นละหมื่นกีบประมาณยี่สิบสองบาทนะแล้วก็มีแจ่วแค่นี้แหละแล้วมีข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวจากหงสาร้อนเลยครับขออนุญาตกินข้าวในรถนะครับอากาศ เมืองหงสายิ่งมีเตา เตาอันนี้ยิ่งร้อน แล้วก็จะจะไม่กินข้าวเยอะหรอกเพราะว่าตอนเที่ยงเดี๋ยวมันจะง่วงตอนนี้เวลา ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะตอนบ่ายสองครับ ต้องทำเอกสารออกไวๆกลัวมันผิดพลาดอีกเรื่องเอกสารอะไรตรงนี้ก็สำคัญนะ ครับ แจ่วพริก อย่างอื่นก็กินหมดแล้วอ่ะ กินอย่างอื่นที่อยากกินได้กินได้กินหมดแล้วก็ขากลับบ้านกินน้ำพริก ปลาโจกครับปลาน้ำโขงครับปิ้ง ก็หั่นชิ้นๆ อืมมกครับ กินกับน้ำพริกครับ เจริญอาหาร อืมอร่อยนะ เค็มๆมันๆดี กินง่ายไหม ไปกินข้าวนอกห้อนครับ น้ำพริก อืม เนาะ ก้างก้างใหญ่อยู่นะ กินง่ายมาก น้ำพริก หน่อไม้คล้ายเคียงกับน้ำพริกหนุ่มมะนาวครับ แต่เผ็ดกว่าแล้วก็ อร่อยนะ ไม่ได้เลยครับเนี่ย กินกับปลาปิ้งแห้งๆ ด่านนี้ตรวจละเอียดมากเอา ด่านของสาวเนี่ยตอนเข้ามาเขาจะตรวจรถตรวจอะไร ตรวจละเอียดหน่อย ตอนนี้ด่านเพิ่งกลับใหม่ รถไทยที่จะข้ามไปเขาก็ตรวจละเอียด ศุลกากรตำรวจรมบ้านเราเขาก็ตรวจละเอียด เมื่อก่อนนี่ขับไปที่ด่านแต่ตอนนี้ พอขับไปถึงไทยปุ๊บเขาให้เลี้ยวไปตรวจก่อน ซื้อเนื้อไปกินซื้อลิ้นไปสองอันไม่เป็นไม่เป็นอะไรมั้งเนาะ ลิ้นวัว ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเดี๋ยว พล่าลิ้น ย่าง อืม อร่อยอยู่ครับเนี่ยอยู่ในรถตู้มันเย็นหน่อย ตอนนี้น้ำมันรถโรงเรียนเหลือครึ่งถังครับ พร้อมที่จะ น่าจะพอดี จากตลาดเมืองหงสานี่ก็มุ่งหน้าสู่ด่านบ้านเมืองเงิน ครับ ผมออกบ้านมากี่วันจำไม่ได้นะ เวลาออกบ้านมาไม่ได้ดูนาฬิกาไม่ดูแต่นาฬิกาไม่ดูวันที่เลย อืมเดี๋ยว ขอกินข้าวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะให้ดู ตอนเราข้ามด่านแล้วก็ไปดูโรงไฟฟ้าหงสาสวยมากใหญ่มากอลังการเลยอะโรงไฟฟ้าถ่านหินครับ ที่เมืองหงสา กินข้าวก่อนนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องกินข้าวเสร็จก็ กินแบบบ้านๆกินแบบด่วนๆก็จะเดินทางกันต่อเลยครับ อ่า อย่าไปง่วงนอนนะปลาสองชิ้นว่าจะกินชิ้นเดียว จัดไปสองชิ้นเลยครับเมื่อกี้ กินเล่นๆมันดีปลาโจกปลาโจกน้ำโขงครับ ปิ้งใส่เกลือนิดๆหน่อย แซ่บเลย ไปมุ่งหน้าสู่ บ้านเมืองเงิน ท้องฟ้าวันนี้สวยครับพี่น้องดูไอ้ตรงไอ้ตรงเตาปฏิกรณ์น่ะขึ้นไปน่าจะเป็นเมฆหมอกงี้แล้วแล้วก็ไหลมาใหญ่ๆอย่างนี้เลยทำเป็นให้มีฝนได้นะเนี่ย เพราะมีสามเตาครับสามเตาใหญ่เปิดพร้อมกันนะครับ ด้านอื่นก็จะเมฆไม่หนาแต่ว่าไอ้ตรงตรงเตาปฏิกรณ์ออกมาเลยจะหนาเลยครับแล้วก็เนี่ยลอยมาถึงนี่เลย อ่า นี่กำลังทำนากันอยู่ โอ้ เราจะขับรถ ผ่านใกล้ๆกับเตาปฏิกรณ์ที่เขาทำไฟฟ้าเนี่ยนะครับผลิตไฟฟ้า ใหญ่เลย ทางก็ถือว่าใช้ได้ครับถนนเส้นหงสานะครับถือว่าใช้ได้ใช้ดีเลยแหละครับนี่ ขี่ไปเรื่อยๆอากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสสีสวยครับวันนี้ ตอนนี้ก็บ่ายสองสิบเก้านาทีนะครับต้องรีบไปที่ด่าน ทำเอกสารให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วไปถึงฝั่งไทยก็ว่ากันอีกทีนะครับ อ่า เดินทางมาไกลพอสมควรครับสำหรับ อี พี นี้ อยากเชื่อเลยนะครับว่าบ้านคนก็จะอยู่ติดกับเตาเตาเผาอย่างนี้เลยเนาะเนี่ยหลังบ้านเลยนะครับ สวยด้วยโอ้โหดู เขาอาจจะไม่ได้เรียกว่าเตาปฏิกรณ์เรียกว่าเตาต้มไหมหม้อต้มไหม หม้อใหญ่ ใหญ่ๆเลยครับดู ดูชัดๆหน่อยนี่ โรงไฟฟ้าหงสาครับคนไทยอยู่เยอะเลยนะเนี่ยในข้างหลังข้างหลังนี้ แล้วหลังจากเตานั้นไปก็คือ เหมืองเหมืองหินอะเหมืองถ่านหินครับดูเราอยู่ใกล้ๆบนดอยมองลงมาโอ้โหแบบพื้นที่เป็นหลายหลายเป็นพันไร่เลยมั้งเนี่ยเขาขุดนู่นแหละ ตั้งแต่นู่นครับขุดถ่านหินอะขุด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 แล้วก็ไล่ลงมาแล้วก็เอาใส่สายพาน ลำเลียงนั่นจะเห็นสายพานอยู่ลำเลียงสายพานมาแล้วก็มาเข้าที่เครื่อง เครื่องต้มตรงนี้ ครับ ของไทยก็น่าจะอยู่ที่แม่เหมืองแม่เมาะนะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับที่ลำปางครับ อ่า ไป นี่บ้านคนก็ติดกับเตาอย่างนี้เลย เมื่อก่อนมันคงมีหมู่บ้านอยู่ข้างในด้วยแหละเพราะ ขับรถออกไปประมาณสัก สี่ห้าโลจะมีหมู่เหมือนกับมันบ้านจัดสรรแต่ทำจากไม้นะครับเขาทำให้ ประมาณว่าเวนคืนที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วทำบ้านเป็นหลังหลังหลังให้ให้คนไปอยู่ อ่ะไปแล้วก็จะเดินทางกันยาวๆแล้วพี่น้อง ใช้เวลาอีกประมาณสัก สี่สิบนาทีนะครับจะถึงด่านนะ ไปวิ่งกันยาวๆเลยครับ ไปแล้วนะเขื่อนหงสา มาแล้วครับพี่น้องเข้ามาถึงด่านเมืองเงินนะครับตรงข้ามกับห้วยโกนนะหรือว่าเขื่อนเอ่อด่านทุ่งช้างครับรถน้ำมันไปหลายคันมากน้ำมันเราน่าจะโอเคนะครับนะ นี่เมื่อกี้ไปสี่คันแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำมันหรือเปล่าไม่รู้ มีน้ำมันน้ำมันอยู่ครับเมื่อกี้ ไปสี่คันนี้คันที่ห้าละเต็มลำเต็มลำเลยก็ แต่แต่ว่าแถวหงสานี่น้ำมันมีทุกปั๊มนะครับ ถูกด้วยนะ อันนี้ก็คงจะไปส่งหลวงพระบางไปส่ง อุดมไซก็คงไปทั่วประเทศนะครับน้ำมันที่ลาวก็ถือถือว่ามีละนะผมว่า นะครับเนี่ยเดี๋ยวด่านก็อยู่ข้างหน้าคือด่านตรงนี้ไม่มีอะไรกั้นนะครับไม่มีอะไรไม่หมายถึงว่าไม่มีน้ำแม่น้ำหรือว่าอะไรกั้นนะครับก็คือเป็นภูเขาแล้วแค่มีเจ้าที่ตม อยู่นะครับแค่นั้นเองเดี๋ยวเราก็ไปทำเอกสาร ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับแล้วก็ทำเอกสารของฝั่งไทยนะครับก็ คงไม่ติดขัดอะไรแล้วนะ <laughs> ถามมาแล้วพี่น้องเอ๋ยใจสั่นผิดปกตินะแต่ว่าเจอตำรวจลาวเจอตมหลายอย่าง ก็ข้ามมาแล้วครับเหลือถึงด่านไทยนี่ห้วยโกนนี่แค่ ข้ามนี่ไประวังนะเดี๋ยวกลางกลางถนนนี่จะเป็นของไทยครับ เราต้องเปลี่ยนตรงกลางถนนนี่ระวังกันดีพอดีรถวิ่งสวนครับนะ ไม่มีแม่น้ำไม่มีอะไรกั้นนะครับก็เป็นแค่ผืนแผ่นดิน นี่แค่นี้เอง ก็สแตมป์หมดแล้วครับเหลือแต่เอา เอกสารไทยไปยื่นยื่นที่ไทยก็กลับบ้านได้แล้วครับ อ่าตอนนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆออกมาตอนนี้บ่ายสามโมงยี่สิบสามถ้าเพื่อนๆมานะครับผมบอกให้เลยว่า ถ้าจะไปที่หลวงพระบางครับอย่าออกหลังเที่ยงให้ออกก่อนเที่ยง เพราะว่าเดี๋ยวจะไปมืดอยู่ตรงป่าไม่ได้เด็ดขาดนะครับต้องต้องมันอันตรายตรงนี้เขาจะเปลี่ยนเลนตรงนี้ระวังรถชนนะ นี่แหละมัน คือเดี๋ยวเขาจะให้สลับกันละอันไหนเป็นไทยอันนี้เป็นอันนี้ละเราต้อง พอมาถึงไทยปุ๊บเราก็ต้องมาขี่เลนไทยละ นี่ พอมาถึงไทยเราก็ต้องขี่เลนไทยนะครับ นี่ก็เหมือนกับเปลี่ยนเปลี่ยนกลางสะพานครับ นี่ ไม่รู้ว่ารถจอดตรงไหนอีกเนี่ย น่าจะรถจอดตรงนี้มั้งกำลังจะถามทางพี่เขาว่ารถไทยจอดตรงไหนว่าเป็น เอฟ ซี โรงเรียนบริกะ
ครับผมพอตลอดไปเวียงจันทน์กับติดตามครับ
อ๋อเดี๋ยวมาพอนะรอพอในคลิปเนี่ย
ครับผม
ครับ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวก็เอารถจอดนี่แล้วไปยื่นเอกสารก่อนนี่เลยเนาะ
ครับผมรถจอดพวกนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปต่อ
อ่าโอเค
นี่วะจุดเด่นนี่ครับ
อ่ะอ่ะอยู่โรงไฟฟ้าครับ
ครับผม
อ๋อมามาหาของครับนี่
ครับมาส่งของครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ชวนไทยหลาย
เนี่ยลุงเด่น เออนั่นแหละ
ครับ เดี๋ยวมันมี
ครับเขาเป็น เอฟ ซี ไปนะ
เดี๋ยวมันมีดีนะหลังรถเดี๋ยวผมจะเอาดีวัวแบ่งให้แต่ว่ารถมันจอดเกะกะเดี๋ยวเอาหน่อยบ่ถอดไป
ครับผมจอดให้ก็ได้ครับนี่ครับ
ไป เดี๋ยวผมจะมีดีวัวเอาเพื่อใส่ลาบ
ครับผม
เจอ เอฟ ซี ครับพี่น้อง นี่ จับเบะพอดีว่ะ บอกกองจะถามพี่เขาเอ้าลุงเด่นยังไม่ทันได้ถามมันเลยนี่จอนี่ เอาดีถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ถ่ายกับผมก็มาเดี๋ยวผมจะเอาดีให้ แบ่งดีไปให้กินตัว ดีวัวครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งด้วย มาเอาดีวัวให้ไปชิมคนละสองขวดแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ เอาถ่ายรูปกันหน่อย
ครับผม
ตัวแต้ไปไหนมู่ ตัวตัวแต้ไปได้ห้องตัวแต้
ตัวที่รอครับผมครับผมนุ่มไหมครับ
ดูดีก็ดูดีก็ดูดีอยู่ ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับ ครับ
ไปละ
ผมไปแอลลงไฟฟ้ากันเนาะ
อ่ะ ไม่ได้ไปแอลครับไอ้ไอ้นั่นกับยูผมเคยคู่จักเราไข่ก็ที่ ไอ้อย่างก็ที่ขายร้านขายของเนี่ยคนไทยอ่ะ
สกล
เออสกลสกลไปกินด้วยกันนะตะกี้แต่ว่านี่มันสั้นนี่
อ๋อ อ๋อ
ไปเมาด้วยกันวางเวียงไปเวียงจันทร์มานะ
ครับผม
เออ ก้นก็อยู่อะไรครับตอนนี้ ครับครับก็อยู่ด้วยกันท่านแหละเขาก็ กำลังออกจากกันมาได้สามวันนี่
อ๋อไปเที่ยวเวียงจันทน์ด้วยกันนะครับ
ครับ เขาไปเวียงจันทร์ไปวังเวียงกำลังกลับมากันนี่ครับ เดี๋ยวไปทำเอกสารก่อนเด้อขอบคุณจะไลครับไอ้ขอบคุณจะไลครับขอบคุณจะไลครับไปแล้วพี่น้องก็โอ้โล่งยื่นเอกสารทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่ง ฝั่งไทยตรวจเข้มมาก เขาไปลื้อไม่ใช่ลื้อเขาไปขอดูใต้บงใต้เบาะผมไปเปิดเก๊ะเปิดง้างออกหมดเลย ดีพี่เจ้าที่ตมอีกคนหนึ่งก็เป็น เอฟ ซี คนหนึ่งบอกพี่ไม่ต้องเป็นคนรถคันนี้ไม่มีอะไรหรอกมีแต่ขี้หาแอลกอฮอล์มั้ง ไม่ได้กินขนาดนั้นอันนี้เขาไม่ได้ว่านะแต่ผมพูดให้ฟังเขาเขาก็บอกเออรีออกมาเลยนี่ก็ มาถึงจังหวัดน่านแล้วครับพี่น้องนะโอ้เข้าเข้าเข้าเขตเอ่ออำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจริงๆผมบอกให้ถ้าเพื่อนๆจะมาด่านนี้นะครับ คือ มัน ระหว่างทางมาเนี่ยมันไม่มีน้ำมันนะถ้ามาจากอำเภอปัวเลยอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับมันไม่ก่อนถึงด่านไม่มีปั๊มน้ำมันพูดง่ายๆสมมติเราอยากจะไปลาวลาวเราอยากจะเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยมันไม่มีน้ำมันมันไม่มีปั๊ม ก่อนดังนั้นแถวอำเภอปัวแถว อันไหนอ่ะถ้าเจอปั๊มให้อัดมาเต็มถังอย่างเดียว ให้ให้ก่อนก่อนจะข้ามด่านครับ ที่ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ที่ลาวก็มีแล้วแต่ว่าก็แพงกับบ้านเราอ่ะ ถ้าเรทเงิน สี่หนึ่งบาทแรกสี่สามศูนย์ลิตรละหกสิบนั่นแหละตอนนี้นะครับก็ ผมมาถึงถังอ๋อเหลือครึ่งถังพอดีครับประหยัดอยู่ รถตู้มันก็ไม่ได้เปลืองมากเนาะ อื้อ มีแต่ปลาแหละกับมีลิ้นวัววันนี้ เดี๋ยวไปจัดกันสักหน่อย เหมือนมาถึงที่จังหวัดนี้เหมือนฝนจะตกนะครับบรรยากาศดีเหมือนเหมือนฝนจะตก เดี๋ยวผมจะโทรหาทีมงานก่อนนะครับถ้ามาหรือว่า อยากประหยัดน้ำมันหน่อยมีแกลลอนยี่สิบลิตรอ่ะเอาเอาน้ำมัน เติมเต็มถังแล้วมายี่สิบลิตรมาถึงนี่แล้วมาเทใส่แกลลอนอีกก็ได้นะ ผมเมื่อกี้ผมลืมถามเจ้าหน้าที่ว่าเอาให้เอาน้ำมันไปได้กี่ลิตรนะครับ เพราะว่าวันก่อนกลุ่มเพื่อนเชนเนี่ยเพื่อนป๋าเชนเนี่ยที่จะไปเนี่ยเขาเอาไปตั้งสามสี่สิบลิตรเขาก็เอาไปได้อยู่นะครับเขาเอาไปสองแกลลอนสามแกลลอนนั่นแหละได้อยู่นะ ครับ ทำไมรถไม่มีแรงเนี่ย ขึ้นดอยแล้วลืมเปลี่ยนเกียร์เนาะ เอาบรรยากาศสวยๆครับอ่าเข้ามาฝั่งไทยแล้วสัญญาณมาละ ไปลุยกันยาวๆครับฝนจะเหมือนจะตกด้วย มืดมืดมืดฟ้ามัวดินมืดฟ้ามัวฝนครับ นะครับเข้าสู่เขตอำเภอปัวนะครับของจังหวัดน่าน อ่าคืนนี้เราจะพักที่นี่คืนนึงครับไป ดูอาณาจักรของป๋าเชนเนี่ยหน่อยนะเสี่ยเชนเขาจะจะ อลังการขนาดไหนก็ชวนมาให้โรงเรียนมาเที่ยวดูเขาจะทำจุดแคมป์แคมปิ้งครับอีกหน่อยรถ เนี่ยคือถ้าเพื่อนๆ
อีกหกร้อยเมตร
ขับ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ถ้าขับรถมาจากนู่นนะครับมันมันจะไม่มีปั๊มน้ำมันเลยอ่ะมันต้องเติมจากที่นี่ไปก็ใช้เวลาประมาณห้าสิบห้าสิบกิโลครับ คือถ้าเราไม่เติมจากจุดนี้ไปนะไปถึงนู่นน้ำมันเราหมดไปครึ่งถังแล้วครับ นะ เมื่อกี้เขาแชร์ตำแหน่งให้ผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเที่ยวดูจุดแคมปิ้งด้วยครับอีกหน่อยเขาจะทำแบบให้รถบ้านมาจอดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เข้าท่าดีนะก็เลย มันดูลาดราวหน่อยว่าหน้าว่า
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เผื่อมีโอกาสจะได้มาเที่ยวอีก บรรยากาศตอนเย็นๆที่จังหวัดน่านครับ
ขับต่อไปบน
กำลังตามหาเซเว่นไม่มีเลยพี่น้องก็บอกนี่นี่นี่ชายทุ่งวิว เนี่ยเนาะเข้าตรงไหนนี่ เขาจะชวนมาพักอะไรที่นี่เนาะ สวนลำไยด้วย ก้อยงัวบ่วะ มาแล้วครับพี่น้องมาถึงที่พักกันนะครับพี่น้องดูนี่นี่นี่ป่านางครับ โหลุงเด่นจะต้มยำหม้อไฟกินกับทีมงานของเพื่อนเล็กนี่แหละนี่ สามตัวหนูทอดกระเทียมพริกไทยเนาะ น่ากินมากครับ เขาเรียกปลาปากแดงมันติดเบ็ดนะครับเนี่ย นี่มันโดนเบ็ดนะครับเนี่ยนี่น่ากินมากเดี๋ยวลุงจะไปต้มยำหม้อไฟครับ แล้วก็จะนั่งกินข้าวกันที่นี่เหรออืมที่นครพนมขายกิโลห้าร้อยที่ลาวขายกิโลแสนกีบครับก็สองร้อยสิบเจ็ดบาท อร่อยมากนี่ใส่ตู้เย็นมาไม่ให้มันแข็งเกินกำลังพอดีครับนี่ เต็มตู้เย็นเลยล่ะเดี๋ยวผมก็ไปต้มก่อนนะคงมาถ่ายตอนต้มนะครับก็จะชิมนิดหน่อยพอเพราะว่าวันนี้ก็เหนื่อยมาพอสมควรนะครับได้กินปลา สุดยอดอืม นี่ครับก็ นันทนันทวัฒน์แซ่เต็นของ
หนึ่งศูนย์สาม
เสียเชน นี่ต้มยำ
แก้ไปเลขสาม แม่เอาหนึ่งศูนย์ห้าขึ้นกัน
ต้มยำปลานางครับสูตรใบกะเพราผมนี่แหละนี่ใส่ใบพริกแห้งใส่นี่เข้าไป
หนึ่งศูนย์สามลืม
สดหัวมันครับอย่างนี้ สุดยอด
สี่ร้อยห้าสิบ
กินไปก็รถจอดนี่วันนี้คืนนี้เราไปนอนของเสียเชนเขามีสี่โรงแรมนะอันนี้เรามาพักแบบ ชิวๆอันนี้โรงแรมใหม่เขาพรุ่งนี้จะไปรีวิวพรุ่งนี้จะไปกินข้าวนู่นครับก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้เห็นกัน กินต้มพะนางเนื้อหวานๆ ต้มปลาตรงนี้มันต้องกินกับหม้อไฟด้วยนะ เนื้อมันจะนิ่มมากครับนี่ ใส่ใบกะเพราครับ ใส่พริกแห้งใส่พริกขี้หนูสวนเข้าไปน้ำจะนัวๆหน่อย สดเข้าไปนะฟังเสียงแล้วกันนะครับ โอ้โห สุดร้านอาหารไม่มีครับอย่างนี้ สูตรลุงเด่น เอฟ ซี คนไหนสนใจวันหลังจะทำให้ชิมครับ เราเปิดร้านอาหารเมื่อไหร่นะจะได้ชิมแน่นอนเลยนะ มาแล้วครับพี่น้องก็ตื่นเช้ามาก็จะเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เราไปนอนไหนกันต่อดีเนาะนะครับอ่าก็เป็นบรรยากาศของ อำเภอปัวจังหวัดน่านครับนะที่จริง ถ้าจะไปข้ามลาวนะครับต้องมาพักที่อำเภอปัวก่อนเพราะตรงไปนู่นไม่มีโรงแรมแล้วนะครับมันจะอยู่มันจะมีแถวเนี้ยของของเสียเชนของนี่แหละมีหลายโรงเสียเชนเขามีสามโรงแรมเลยนะนะครับ อ่า ถ้าตรงไปเนี่ย พอออกจากเมืองปัวไปมันไม่มีปั๊มน้ำมันเลยนะ มันก็จะเป็นหมู่บ้านล่อๆไปอีกห้าสิบกิโลครับมันทำให้น้ำมันรถเราหมดเยอะนะนี่เขากำลัง โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆที่ จังหวัดน่านครับพี่น้องดูเนี่ยมาถึงเมืองเชียงรายมาถึงเมืองน่านเมืองเหนือเขาแล้วก็อู้เหนือห้อง ก็นี่เปิดกำลังปูเข้ากันครับสงสัย เปิดห้องว่าเอามือกันนะมาเอามือลงแขกครับ สวยมากน้องดูดูนู่นดูทะเลหมอกฝั่งนู้นนะนี่ก็เดี๋ยวจะไป ข้างหน้าต่อก็ถ้าเพื่อนๆมามาพักที่เมืองเมืองปัวเนี่ยก่อนที่จะไปเอ่อ อำเภอเอ่อก่อนจะข้ามด่านนะครับก็มาพักมาเติมน้ำมันตรงนี้ให้เต็มเพราะว่าไปอีกห้าสิบกิโลอ่ะถึงจะถึงด่านห้วยโกนดังนั้นห้าสิบกิโลนี้น้ำมันรถเราหมดเป็นขีดแล้วนะอ่ามันก็มันก็เวลาข้ามไปเราไปเติมที่นู่นแพงก็ พยายาม อย่างเออน้องน้องชายผมเขากำลังจะไปเที่ยวก็เลยบอกว่าให้เอาแกลลอนยี่สิบลิตรเติมจากที่เต็มถังแล้วก็ใส่อีกยี่สิบลิตร แล้วก็ไปถึงนู่นก็เติมให้มันเต็มถังซะแล้วก็เอาถังน้ำมันเก่าๆแล้วก็ได้ทิ้งไปซะหรือว่าเอาถังน้ำมันติดหลังรถไปด้วยถ้าเป็นรถกระบะเผื่อว่าน้ำมันหมดเนี่ยเราก็ไปเติมที่ลาวได้แล้วก็ขอซื้อเขาใส่ที่ลาวได้อะไรอย่างเงี้ยครับนะนี่กำลังลงแขกเกี่ยวข้าว พี่น้อง เอฟ ซี โรงเรียนที่เป็นคนน่านก็ คิดถึงบ้านกันก็ครับนี่เขาละเออกำลังเกี่ยวข้าวกัน ถ้ามาตอนแรงๆนี่ซื้อเมนูมาให้เขาทำเมนูตรงนั้นนะ เมแรงนี่เหมาะนะครับคนเหนือนี่มากแน่ <laughs> กินซ้ออย่างมาปิ้งมาย่างนะกิน กินแก้วใครแก้วมันนะเออนี่ โอ้ฝนกำลังตกปล่อยๆนะครับก็เป็นบรรยากาศ อีกบรรยากาศหนึ่งนะของการเดินทางครับ คนนี้ผมก็ยังคงจะไม่กลับบ้านนะผมก็คงจะไม่รู้จะพักที่ไหนต่อแต่ว่าน่าจะอยู่จังหวัดน่านนี้อีกคืนหนึ่งครับแต่ไม่รู้อยู่จุดไหน โอ้นี่เนี่ยเอารถรถส่วนมากจะข้ามด่านมาฝั่งนี้หมดนะครับเนี่ยถ้าเขาจะข้าม ถ้าเพื่อนๆจะข้ามด่านลาวนะ ผมแนะนำว่าถ้าจะถ้าจะไปหลวงพระบางเนี่ยครับ ขอย้ำอีกรอบเลยนะครับ ขอมีสักรถสักสองคันรถคนเดียวนี่อันตรายแล้วก็เสี่ยงมากเพราะว่าระยะทางเกือบร้อยกิโลที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเราไปคนเดียวเนี่ยเกิดมีอุบัติเหตุหรือมีอะไรไม่มีใครรู้จักเราเลยไม่มีใครช่วยเราได้ เกิดมันมีเหวมีอะไรเยอะด้วยนะมีหินสไลด์มีอะไรเกิดอุบัติเหตุอะไรมาเนี่ยจะไม่มีคนช่วยอย่างอย่างน้อยขอสักสองคันนะหรือถ้าคันเดียวก็ต้องไปหลายๆคนแต่ไม่มีแต่บอกเลยไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะ นะครับ ถ้าข้ามไปก็ไปซื้อซิมที่เมืองเงินหรือว่าผมตอนผมมาผมใช้ซิมหลักเก้ามันมีหลักสองหลักห้าหลักเก้าแต่ว่าหลักเก้าก็แรงสุดนะ บางจุดไม่มี บางจุดมันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเกือบ เจ็ดแปดสิบโลไม่มีอินเทอร์เน็ตถ้าเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าตรงนั้นอ่ะมันจะลำบากเราถ้าเราไปคนเดียวครับ แล้วก็ เอ่อถ้าไปก็ ให้ออกแต่เช้า ก็คือถ้ามาจากเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ช่างให้มานอนแถวนี้ก่อนนอนแถวปัวก่อนคืนหนึ่งเราตื่นเช้าๆแล้วรีบเดินทางนะครับมันจะมันจะดีไม่ใช่ว่า มาจากเชียงใหม่ขับจากเชียงใหม่แต่เช้าแล้วก็มาถึงที่สักบ่ายสองแล้วไปข้ามด่านนี้อันตรายมันจะไปมืดอยู่ตรงตรงที่เปลี่ยวๆตรงนั้นมันจะมันจะไม่ work นะครับให้ มานอนที่นี่ก่อนสักคืนหนึ่งแล้วก็ตอนเช้าค่อยวิ่งออกไปตอนเช้าๆเลยแล้วก็จะได้ไปเที่ยวไปเห็นธรรมชาติสวยด้วยได้ไปถึงหลวงพระบางได้ชมบรรยากาศดีๆอย่างนั้นจะดีกว่าถ้าแบบ มาจากเชียงรายขับออกมาแต่เช้า มาถึงน่าน บ่ายสองไปทำธุระไปถึงด่านห้วยกลบ่ายสามข้ามอย่างเงี้ยไม่ work เลยถ้างั้นก็ต้องนอนแถวเมืองเงิน อย่าวิ่งไปที่หลวงพระบางครับมันมันเปลี่ยวมากเปลี่ยวสุดๆก็ไม่แนะนำเลยอย่างนั้นนะครับก็ ผมก็จะเดินทางต่อได้ไปหาอะไรกินติดตามได้ทั้งสองช่องนะครับครัวลุงเด่นด้วยเดี๋ยวไปหา มาถึงจังหวัดน่านลองกินลาบเมืองน่านดูไหมหน้าตารสชาติจะเป็นแบบไหน เมื่อวานก็กินลาบหลวงพระบางนะวันนี้จะมากินลาบเหนือลาบเมืองน่านครับใส่บะแควนหอมๆขึ้นชื่อของมะแขวนก็คือที่จังหวัดน่านนี่แหละครับส่งขายทั่วภาคเหนือมะแขวนที่นี่จะมีเอกลักษณ์มีความหอมไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็คนที่นี่เขาก็จะรังสรรค์มะแขวนได้หลายเมนูนะไก่ทอดมะแขวนหมูทอดมะแขวนจิ้นทอดมะแขวนเดี๋ยวต้องตามตามมาดูเดี๋ยวเช้านี้เราไปหากินข้าว จังหวัดน่านกันครับไปแล้วครับพี่น้องใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Family ตลอนทัวร์กับครัวลุงเด่นเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปละนะมุ่งหน้า ไปไหนไม่รู้ไปหากินข้าวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ